ฮอดไหลเด้สาวอาหารลืมอายแล้วไปน้องเหมือนกันบ่เหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนกันบ่เราเหมือนเดิมหรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมต้ากรกชครับ
บักอีบักหัวบักเตะบักบักบักเพียงระบพักกันอื่นก็น้อยอกน้อยใจเหลือเกินพากันเอินแต่บักสิ
อะไรที่ผมทำไม่ดี อะไรที่ผมเคยทำให้แม่ร้องไห้ เคยทำให้แม่เสียใจหรือทำให้ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าส่วนมากเขาไม่คุยกับพ่อหรอกคุยกับแม่ตอนยอมรับได้หลายอย่างนี่ก็คือตอนที่เขาเรียนมหาลัยอ่ะมันความคิดเขามันเปลี่ยนไปนะวัยรุ่นมันเปลี่ยนไปบางทีเขาอาจจะแมนมากบางทีเขา อาจจะไม่แมน <laughs> เราไม่รู้ว่าจะเอายังไงอะนะเขาก็เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอะไรในตัวเขาไป ไอ้ที่เราบางทีเราก็ยอมรับไม่ได้บางที เราจะยอมรับได้หรือไม่ได้มันก็ต้อง ยอมรับ บางทีต้องยอมรับด้วย <laughs> เพราะเป็นลูกพ่อรู้ตั้งแต่ปีแรกเลยพ่อรับมาตลอด
ต้องบอกว่าตอนที่ผมเรียนผม ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มาตั้งแต่แรก ผมซิ่วไปเรียนที่มหาลัยขอนแก่นครับ ก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อย เรียนเท่าไหร่ครับ ก็ช่วงวัยรุ่นนะครับ มันก็มีเกเรบ้าง มีนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่เคยทิ้งการเรียนนะครับ ผมก็พยายามเอาตัวเองรอดทางด้านการเรียน ให้มันจบ
พ่อพูดพ่อถามบอกจะเรียนไม่เรียนนะ ถ้าเรียนก็คือต่อถ้าไม่เรียนก็คือไม่เรียน ถ้าบอกไม่เรียนพ่อก็ขนของกลับเลย มันไม่ใช่ทะเลาะ การทะเลาะไปด่ากันในที่อย่างนั้นไม่ใช่แต่ว่าพ่อเป็นคนพูดดังแล้วก็ ถามออกไปแบบตรงๆไปเลย
คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
สิ่งบ่เคยก็ได้เคย สิ่งบ่เคยเฮ็ดก็ได้เคยเฮ็ดเด้อ
มันมีคำหนึ่งที่ผมพูดกับแม่ ผมพูดว่า ตอนนั้นแม่เพิ่งผ่าหัวใจมาใหม่ๆ ผมบอกว่า อย่าเอายังกลับก็เอากลับเลย แต่ว่าอย่าเอาเสื้อผ้ากับหนังสือกลับ หลังจากที่ทะเลาะกันผมก็ไปขอ ให้อาจารย์ฝากงานให้ไปเป็นแดนเซอร์ที่ตะวันแดงขอนแก่น ผมก็ทำงานส่งตัวเองเรียน อาจารย์คนที่ช่วย ดูแลผมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ให้กลับไปนะแต่งขันหา แล้วก็ไปกราบพ่อกราบแม่ผมก็ทำครับผมกลับมาผมก็ทำเนี่ยตาเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าตาเฮ็ดงานไปนำเรียนไปนำตาดูแลเจ้าของได้ตาบ่ได้เป็นคือจังที่ผ่านมา ก็อยากให้พ่อกับแม่น่ะเชื่อใจตา หลังจากนั้นแกก็เริ่มเชื่อใจมาเรื่อยๆครับเราก็ดูแลตัวเองมาตลอด
แกก็ ไปช่วยงานอาจารย์แกก็ถือว่าแกส่งแกแหละแต่ว่าพ่อก็คอย support อยู่ตลอดเหมือนกันไม่ให้ขาดเหมือนกันถึงเวลาเราก็เอาให้ลูกเหมือนเดิม
เราก็อยากได้คำชมจากพ่อครับ อยากได้กำลังใจดีๆ แต่ก็เข้าใจว่าเขารักเขาเป็นห่วงเรา
ชุดนอนนาเดี๋ยวพ่อไปเคลียร์เอง
เว้าเลย เดี๋ยวเราคิดตังค์เองครับ เวลาเขาจะพูดเขาเหมือนผมเข้ารอบเงี้ยเขาก็จะไม่ดีใจกับผมเขาก็จะพูดประมาณว่าการเป็นหมอลำเนี่ยมันต้องเจออย่างอีกหลายนอนกลางดินกินกลางทราย มึงนอนในวัดได้บ่ นอนน้ำถาดนอนน้ำศาลาวัด มึงสิไปอยู่ไปกินจังได คือเขาจะพูดประมาณว่าเขาเป็นห่วงเรานะครับเขาจะไม่บอกว่า มึงเก่งเด้อ มึงหลองมวนเด้อมึงไม่ครับ แต่ว่าเราก็อยากได้ยินว่า แบบ มึงลองเพลงมวนอย่างเงี้ย ผมเคยคิดกันอย่างว่าถ้าสมมติว่า วันหนึ่งนะถ้าแกแบบมาชมว่า เก่งมากลูกแบบเฮ็ดดีมากลองม่วนมากลูกอย่างเงี้ยแบบเราไม่เคยได้ยินสักครั้งนะครับ ผมก็ภาวนาอยู่ว่า ผมก็อยากได้ยินแกพูดครับ
อยากให้เขาทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรนะลึกๆเราก็เชียร์ลูกนั่นแหละ ก็คงจะมีแค่นี้แหละนะ ก็ในใจ พ่อแม่ก็แค่นี้แหละ
น่าจะเป็นครั้งนี้แหละครับที่ผมจะเอา สิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบไปทำเป็นอาชีพมาเลี้ยงดูพ่อกับแม่ครับก็อยากให้แกพักบ้างครับพ่อก็ใกล้เกษียณแล้ว60แล้ว แม่ก็ไล่ๆกันก็อยากให้แกทั้งสองพักครับขอสัญญา กับน้ำตาแม่ สิตั้งใจ เฮ็ดโตเป็นคน ดี